สวัสดีครับสหาย PG ทุกท่านผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับผมเท PG กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จัดให้กับเกมใหม่ของ PG กันเบอร์เลยครับผมมาวันดูโอ้ยวันนู้วันนั้นวันนี้นะครับผมวันนู้วันนี้วันนั้นครับผมมาจะจัดให้ครับผมว่ามันเป็นยังไงเกมใหม่ของ PG กันเนาะครับน้องมาวาวเรือกับไปกันเลยจ้ะ ไปที่ bet ห้าก็พอครับทุนเราน้อยครับทุนสามสิบเองวันนี้มาทุนสามร้อยนะไม่ใช่สามสิบครับเราหยอกๆกันไปจ้าดูที่ดอกนี้ครับผมอารางวัลมาครับ big win หนึ่งร้อยไป เปิดหัวมาดีแบบนี้ก็กำไรเราไปก่อนเลยจับบาแบบนี้ก็ได้สองเนาะ โอ้ดอกนี้เงียบจ้อยครับอือไหลมาแบบนี้มาแบบนี้ก็มาเรื่อยๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องได้มาเรื่อยๆครับผมขอปิดเทอร์โบไปที่ bet สิบละกันนะครับผมมา ปิดเทอร์โบเอาว่ามาว่าดอกนี้เอาเรื่องเอาเรื่องพอในยกได้เล่มกันเยอะ มาดิดอกนี้ว่ายังไงอือบ่ได้บ่ได้เสียดายดีเสียดายเสียดายดี เสียดายดีดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้ว่าจังไหนดอกนี้ว่าจังไหนดอกนี้ว่าจังไหนเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาอือบ่ได้เสียดายอีกแล้วโอ้โหดอกนี้ได้อยู่ว่ะ big win big win สองร้อยบ่ธรรมดาสองร้อยก็เอาเรื่องอยู่จ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันจ้า ได้มานิดหน่อย ไปทีละน้อยทีละนิดจัดมาพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องว่าจังไหนดอกนี้อือ ดอกนี้ว่าจังไหนเปิดมาก็บอกมาจ้ะมารอชมครับแปดครั้งแปดครั้งมาขอมังมังเต็มหน้ากระดานอาญาเนาะดอกง่ายๆดอกง่ายๆมาแบบนี้ก็ได้เร็มอยู่จ้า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 มาสองร้อยเจ็ดสิบแล้ว มาเต็มหน้ากระดานนี่จักทีดูเออมาจ้าเอาบวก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 มา ต่อไปเงาๆกันเลยจ้ะ เป็นจังไหนเงียบใจมาอีกสี่ห้าดอกกันจ้าทุกคนว่ายังไงดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้โอ้ยหนึ่งพันบ่ได้เนาะ มันผิดซ่องมันผิดซ่องโอ้โหเงียบใจครับหน้าว่างเปล่าไปเลยเนาะ มาดิขอหน้าเหลืองๆโอเคอาดาอยู่ครับบวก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 มาหน้าเหลืองๆแบบนี้ หน้าเหลืองๆแบบนี้บวกมาได้ยังไงยังไงบ่ได้บ่ได้ ดอกนี้ว่าจังไหนครับผมดอกนี้อาดาอยู่ครับผมบัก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 เออจัดมาครับผม big win big win ไปหกร้อยห้าสิบกันเลยจ้าสุดจัดปารัดบอกครับผมของแท้แม่ปาน้อมครับผม มาขอเพิ่ม bet จักหน่อยครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันเนาะ เงียบจ้อยปันหอยแน่รู้ครับตอนนี้อยู่ที่พันสามเนาะทุกคนเนาะทุนน้อยๆครับทุนสามร้อยครับผมมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว หมุนฟรีๆมันมาอีกแล้วครับผมบ่ได้เนาะมันมาแต่มันหยอกมันหยอกมันหยอกแต่ดอกนี่มันไม่หยอกมันไม่หยอกสามร้อยหกสิบครับผม ไปเรื่อยๆกันเลยจ้ะขอเทอร์โบจักหน่อยเทอร์โบจักหน่อยเทอร์โบมากับ big win ไปเลยจ้ะหกร้อยสามสิบครับผมมาโอ้ยสุดจัดปาราดบอกครับผมของแท้แม่ป้าน้องครับสองพันแล้วสามร้อยแตกสองพันแล้วครับผมจัดไปจ้ะดอกนี้ได้มากเก่าเนาะเออโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รีบรีบบ่ได้รีบบ่ได้อีกแล้วรีบบ่ได้รีบบ่ได้รีบบ่ได้อีหลี ดอกนี้ก็รีบบ่ได้อีหลี รีบบ่ได้มันไปเรื่อยๆมันไปเรื่อยๆแบบนี้ว่าจังไดว่าจังไดล่ะครับผมอือหืออือหือแปดข้างมาจ้ะ เป็นจังไดมารอชมกันนะจ้าพ่อแม่พี่น้องดูที่ดอกนี้ก็จัดมาจากสิบห้าสิบห้าสิบห้าสามสิบ จัดมาครับผมร้อยห้าครับผมมาเอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆขอเน้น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 มาโอ้โหพันห้าเสียดายชิบหายเลยมันจะไม่มาอีกแล้วหรอพันห้ามาอีกสักทีเถอะ มาดอกใหญ่ๆโอ้โหนาวางเปล่าไปเลยเนาะเงียบจอยปันหอยในรูครับผมพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเงียบจอยเงียบปัดเงียบปีเงียบเปิดปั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 ดไปเลยเอาได้อยู่ครับผมมาบวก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 มาเรื่อยๆครับผมบวกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรียงเรียงเรื่อยๆโอ้โหช่องสุดไทยบอมาบอมา มาตรงนี้ดอกดอกนี้เออแบบนี้พอคือพอคืองามงามบอกนี่จัดมาครับ big win มาแปดร้อยสี่สิบ สุดจัดปาราดบอกครับผมพอในต่อชะตาชีวิตกันไปเรื่อยๆครับมาขอไปที่ bet ห้าสิบหน่อยละกันครับมันต้องเป็นของเราบ้างแหละวันนี้โอ้โหโอ้โหจัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับเผื่อมันจะเรียงดอกนี้มาตัว bet ห้าสิบมาตัว ดอกตัดสินบอโอ้โหบอมาแต่กระดูครับมาไม่ต้องไปเข้า bet ฟรีก็มาครับ big win พันห้าไปเลยครับผมมาสุดจัดปาราดบอกครับดูรอบนอกครับรอบนอกจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยครับตอนนี้อยู่ที่สี่พันแล้ว เราอย่าไปหยองครับโอ้โห เงียบจอยเทลาเงียบจอยเทลาโอ้ยขอจักดอกนี้ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายดอกนี้ขอดอกง่ายๆดอกง่ายๆดอกสุดท้ายเออจัดมา ดอกนี้ขอจักสองร้อยสามร้อยนะมา มาดิไม่ต้องสองร้อยสามร้อยแบบนี้ก็จัดมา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 มามามีหนึ่งพันด้วยมาดอกนี้มีต่ออีกไหมมีต่ออีกไหมมาตัวเรียงเรียงแบบนี้ก็เต็มหน้ากระดานอาญาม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 าโอ้โห สุดจัดประหลาดบอกครับของเทพเมพนอนมาอีกไหมไหมไหม บ่มาบ่มาเสียดายครับเสียดายเสียดายจัดมาอีกก็แม่โอ้โหห้าร้อยดอกเดียวเท่านั้น มาขอดอกนี้จักดอกนะบักระโอ้โหบ่ได้มาอีกสามดอกสุดท้ายว่าจังไหนดอกสามดอกสามดอกดอกนี้โอเคมาอยู่มาอยู่เอาเรื่องเอาเรื่องมา จากครึ่งหมื่นแล้วตอนนี้มาจัดมาจัดมา ดูครับมาดูครับมาดูครับได้ลุ้นได้ลุ้นครับสองร้อยห้าสิบสามดอกด้วยมาจ้ามาจ้าสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนมาดูที่ดอกสุดท้ายว่ายังไงโอ้โหดอกสุดท้ายไม่มีแต่ก็ big win จัดไป สามพันห้าสิบ ครับผมมาสุดจัดประหลัดบอกของแท้แม่ประนอมครับโอ้โหมาเลขงามครับน่าจะไม่สู้ต่อแล้วกันนะทุนสามร้อยวันนี้ก็แตกมา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะทุกคนเนาะสุดจัดประหลัดบอกครับของแท้แม่ประนอมครับผมวันนี้ก็อยู่ได้แล้วกันนะครับอยู่ให้เป็นนะทุกคนเนาะโอเคครับใครที่อยากตามผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะผมวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปกันก่อนเลยแล้วกันนะผมขอบคุณครับ